เดินช้าๆลงน้ำลงน้ำลงน้ำ <laughs> ลงลงลงมาน้ำ พอแล้ว มา ลงมา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ระวังนะมา
ตอนนี้น้ำแพม
เครื่องบินมาอีกแล้วมาอย่างเร็วเลย ไอจีขึ้นมา ไอจีลงไปลึกแล้ว ขึ้นมาแล้วนู่นนู่นมันมาใหญ่แล้วนู่น นั่นนั่นใช่ไหม
มากันเยอะไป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 
เหนื่อยหรือยัง ไปพากลับแล้วมา เดินมาตรงนี้
หัวใจเลยหัวใจเลย หัวใจ หัวใจด้วยด้วย
ปะปะ
บายบาย เวทร้อนผ่านร้อนผ่าน
อืมนะ
บาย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 
ไปรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้วจะพาขึ้นไปกลับแล้วหนาวคันหมดแล้ว อ่า นั่นไปตรงนั้น พอแล้วลึกแล้วนั่งลง อ่าตรงนี้แหละนั่งลงได้นั่งดู อ่ามาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่อ่ะนี่อ่ะ มาแล้วมาแล้วอืม พอพอกลับแล้วกลับ กลับเนาะ
อุ้ยโทษได้
bye bye ทะเลเลย bye bye ทะเล bye bye ทะเล
บายบาย
ไอจีกลับแล้วนะ
ลาแล้วนะทะเล
อืมเดี๋ยวไอจีมาเล่นใหม่
เดี๋ยวที่มันเล่นไหมห้ามแล้วนะ
bye bye เลย
บายบาย
ชอบไหมคะ
ชอบเอาไปบ้านเลย
อืมอยากไปด้วยด้วย
ใช่